สาธุ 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 อืม เรามาฟังได้ยินกันชัดแล้วเปล่าเนี่ย อานุภาพพระคุณหลวงปู่ ยุคต้นวิชาตอน อืม <laughs> ยิ่งกว่าหมอเทวดา และหมอมนุษย์ฟังนะลูกนะ มือแชมป์นี่แหละ <laughs> วันนี้หมอมนุษย์มาฟังในโรงเรียนนะ นี่แชมป์นักเทศ ระดับชาติ นี่เนาะ <laughs> กราบนมัสการพระเดชคุณหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงค่ะ หลวงพ่อคะนี่ เรื่องอานุภาพและความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่เดี๋ยวใครเขียนอย่างนี้ ใครก็ได้ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า โอ้ <laughs> beyond expectation คือพวกนี้บังคับให้ครูผู้ใหญ่ พูด <laughs> ภาษาอังกฤษเนี่ย แต่อาตามคาราโอเกะ <laughs> คือเหนือความคาดหมายกันทั้งนั้นเลยค่ะ ขณะในสมัยที่ท่านกำลังค้นคว้าวิชาธรรมกายอยู่ ซึ่งช่วงนั้นยังไม่ได้ประชุมธรรมกาย ก็คือเป็นยุคต้นๆนะจ๊ะ ตอนต้นที่กำลังค่อยๆศึกษาเข้าไปเรื่อยๆ คำว่ายังไม่ได้ประชุมธรรมกายก็ หมายความว่า ทหารของท่านยังมา ไม่ไม่มากเท่าไหร่ ทหารในที่นี้คือ นักรบกองทัพธรรมเนาะ ที่เข้าถึง พระธรรมกายในตัว ก็ยังมาก็ยังไม่พร้อม มีบ้างไม่มาก เพราะนั้นในช่วงนั้นจึงยังไม่ได้ ประชุม พวกที่ได้ธรรมกายมาทำวิชากัน ก็ค่อยๆค้นกันไปศึกษากันไปเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ ตอนนั้นท่านมีวิชาอยู่วิชาหนึ่งที่ทำให้ วงการแพทย์ต้องตกตะลึงหรืองงไปตามๆกันนะจ๊ะ เดี๋ยวนี้ลงบิวเนี่ยเนาะ เดี๋ยวรอไปทำมั่งเนาะ เพราะมีสามีภรรยาคู่หนึ่ง นั่งเรือจ้าง แต่ก็จะมาส่งที่ท่าน้ำวัดปากน้ำภาษีเจริญ ซึ่งพอมาถึงผู้เป็นสามีก็กระหืดกระหอบรีบเข้ามากราบหลวงปู่ที่ศาลาสอนธรรมะทันที จากนั้นก็กราบเรียนหลวงปู่ด้วยความเดือดเนื้อร้อนใจ <laughs> ว่า ว่าครับ ภรรยาผมแท้งลูกอ่ะ ตอนนี้ลูกตายอยู่ในท้อง นอนรออยู่ที่เรือ ทรมานมากเลยครับ รู้สึกยอมแม่จะเล่าให้ครูไม่ใหญ่ฟังนะ แต่พอหลวงปู่ฟังเสร็จท่านก็นิ่งๆแล้วก็พูดว่า <laughs> คือท่านนิ่งไปสักพักท่านก็พูดว่า เออ เอาลูกออกแล้วก็เอาแม่ไว้กันแล้วกัน คือช่วยชีวิตแม่ไว้ โดยเอาลูกที่ตายในท้องออก ดูที่ว่าท่านจะผ่าตัดยังไงเนี่ยจ๊ะ อ่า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 สันนิษฐานสิ โอ้โห เกือบถูกเลยล่ะ แปลว่าไม่ถูก จากนั้นก็พระเดชคุณหลวงปู่ท่านก็เอาด้ายสายสิญจน์มาช่วงนั้นนะจ๊ะ ยังยังไม่ใช่วิชาธรรมกายนะ ยังยุคตั้งแต่ที่กำลังประมวล รวมอะไรต่างๆแต่ก็ผสมผสานบูรณาการกัน เดี๋ยวเดี๋ยวนักเรียนตามทันไหมจ๊ะ คือพื้นฐานพื้นฐานที่ก่อนจะมาเข้าถึงธรรมกายท่านศึกษาวิชาต่างๆ ทั้งวิชาแพทย์วิชาสายวิทย์จนกระทั่ง มาถึงช่วงที่ท่านได้ ตรงนี้แต่ยังไม่ได้ถึง ในยังไม่ได้สุรบปรบมือพญามารนะจ๊ะตามทันไหมจ๊ะตรงนี้ อันนี้เป็นความสามารถส่วนตัวนะลูกนะเดี๋ยวลูกเบี้ยวไปทำ ไม่ได้เนาะ หลวงปู่ท่านก็เอาด้ายสายสิญจน์มา ม้วนเป็นก้อนกลมๆเล็กๆ แล้วก็ สั่งให้ผู้เป็นสามีว่าเออ อ๋อ เองเอาไปให้เมียเองกิน <laughs> ยกเว้นสายสิญจน์ที่จะหล่อหลวงปู่เนี่ยอย่าไป ห้ามถ้าท่านไม่ให้กับมืออย่านะ เดี๋ยวขอร้องก่อน เออเอาไปให้เมียเองกินนะ พร้อมกับยื่นด้ายสายสิญจน์ที่ม้วนแล้ว เป็นก้อนกลมๆเล็กๆนึกออกไหมจ๊ะ ให้ที่มือ ของผู้ที่เป็นสามี ซึ่งชายผู้เป็นสามีก็งงง <laughs> ถามเด็กคุณหลวงปู่ว่าเพื่อให้แน่ใจ <laughs> <laughs> อ่าลองลองถามที่จะถามว่าไง ให้ให้จริงๆเลยให้กลืน <laughs> ได้สายสิญจน์นี้ <laughs> นี่เลยแหละครับ เออนี่นะ <laughs> เพราะผู้ปฏิบัติก็ไม่ทราบจะปฏิบัติยังไงถูกก็ต้องถามให้มันชัวร์ก่อน เรียกคุณหลวงปู่ท่านก็บอกใช่ แต่นั้นผู้เป็นสามีก็ไม่รอช้าเลย รีบเดินไปที่เรือจ้าง แล้วก็เอาสายสิญจน์ที่หลวงปู่ให้มา <laughs> ใส่ปาก <laughs> นึกถึงภาพออกไปจ้ะภรรยาที่นอนอยู่ในเรือ แล้วก็ดื่มน้ำกลืนลงไป สักพักเดียวเท่านั้น ได้สายสิญจน์ ก็ไปคล้องเด็กที่ตายอยู่ในท้อง ออกมาทันทีเลย นี่จ้า ลากออกมาเลย <laughs> ตามทันหรือเปล่าจ๊ะ จนทุกคนได้เห็นเหตุการณ์ต่างตกตะลึงแบบสุดๆเพราะเด็กสามารถออกมาได้โดยไม่ต้องฉีดยา ไม่ต้องผ่าตัดอะไรสักอย่าง จนสุดท้ายแม่เด็กก็ปลอดภัย รอดชีวิตจากการตายท้องกลมอย่างอัศจรรย์เลย นี่จ้ะ เป็นความสามารถส่วนตัวยานะ <laughs> เนี่ยจ้ะ โยมแพ้วมันจะเล่าให้ครูไม่ใหญ่ฟัง ท่านก็เล่าได้ ความอัศจรรย์เหมือนกันเนาะ โอ้ไม่เคยเห็นอย่างนี้ ต่อมาภายหลัง พระเดชคุณหลวงปู่ท่านประชุมธรรมกายแล้ว ทำวิชาปราบมารนะจ๊ะ ท่านก็ปราบมารไปด้วยแล้วก็ช่วยแก้ ทุกภัยมนุษย์ไปด้วย ตามกันนานแล้วไปยันเนี่ย และหนึ่งในการแก้ทุกภัยมนุษย์ก็คือการทำวิชาธรรมกายแก้โรคภัยไข้เจ็บ ซึ่งท่านมีชื่อเสียง โด่งดังทางด้านนี้มากแต่บางคนก็เข้าใจ ได้ไม่ถูกต้องสมบูรณ์นะจ๊ะ คือคิดว่าอ๋อนี่เป็นวิชา มีแค่รักษาโรคภัยไข้เจ็บแค่นี้เอง ไม่ได้เกี่ยวกับทางมรรคผลนิพพานไม่ใช่นะจ๊ะ อันนี้คือวิชาเบ็ดเตล็ดส่วนหนึ่ง นี่นะจ๊ะแต่หลักท่านมุ่งไปปราบมาร ท่านดังทางด้านนี้มากเลย จนมีคนมากมาย ล่ำลือกันว่าท่านเป็นยิ่งกว่าหมอเทวดา คือโรคภัยไข้เจ็บทุกโรคเนี่ย ที่อยู่ในกายมนุษย์ในตัวมนุษย์ อันนี้มันเป็นผล ผลที่ทำให้มนุษย์ เจ็บไข้ได้ป่วย จะได้สาเหตุอะไรก็แล้วแต่นะจ๊ะ ทั้งหมดล้วนมี มีเหตุ ถ้าสาวไปเนี่ยจ้ะ สมมติเราแพทย์ปัจจุบันว่าอ๋อนี่มาจากเชื้อนั่นเชื้อนี่เชื้อนู่น แต่ก็ท่านสาวไปลึกกว่านั้นอีก ก่อนจะมามีเชื้อนั่นชี้นี่เชื้อนู่นอะไรนี่นะ สาวไปเรื่อยๆแบบ มีผู้ส่งโรคภัยไข้เจ็บ มาบังคับมนุษย์ นี่นะ ถ้าบังคับตรงไหนได้ที่มาถึงจุดคนนั้นก็จะป่วยเป็นโรคนั้นโรคนี้โรคนู้นอะไรต่างๆ แล้วท่านสาวไปหาต้นเหตุของผู้ที่ส่งโรคภัยไข้เจ็บมา แล้วท่านก็ไปดับที่เหตุนั่นแหละ พอเหตุดับผลก็ ดับอย่างนี้นะจ๊ะ เพราะโรคที่ใครรักษาไม่หายแถมเป็นโรคที่ร้ายแรงมากในสมัยนั้นน่ะ สมัยนั้นนะจ๊ะ แต่หลวงปู่ท่าน กลับสามารถใช้วิชาทำกายรักษาให้หายได้ เป็นที่น่าอัศจรรย์ ยกเว้นคนที่หมดอายุขัยนะจ๊ะถ้าหมดอายุขัยนั่นก็เหลือวิสัยแต่ท่านก็ยังพยายามที่จะทำ โยมแพ้วเคยเล่าให้ฟังเหมือนกันนะคือชุบชีวิตขึ้นมา นี่แต่ยังไม่ไปถึงตรงนั้นนะเอาเอาตรงนี้ก่อน แม้ในกรณีที่ผู้ป่วยมีกรรมหนักมากจริงๆคือวิบากกรรมที่ พยายามมาเอากิเลสบังคับ ให้สร้างกรรม แล้วก็บังคับได้ด้วยคือบังคับคนนั้นและบุคคลนั้นได้ทำกรรม ก็เป็นโปรแกรมมาเป็นวิบากกรรม ที่จะ บังคับคนนั้น เนี่ยเจ้าพยายามมาก็ชงเองกินเองเห็นเห็นไหมจ๊ะ แม้ในกรณีที่ผู้ป่วยมีกรรมหนักมากจริงๆคือรักษายังไงก็ไม่หาย แต่ท่านก็สามารถทำให้ โรคภัยไข้เจ็บทุเลาลงได้อย่างเหลือเชื่อ นี่นะจ๊ะ คือหนักเป็นเบา นี่นะจ๊ะ เบาเป็นหาย ถ้าหมดอายุขัยก็ไปดี อย่างนี้ตามทันไหมจ๊ะ แต่บางคนหมดอายุขัยนี่พระเดชคุณหลวงปู่ยังเอาบุญไปต่ออายุให้ นี่เนาะ คือก็ได้ เป็นส่วนใหญ่ ส่วนที่เขาหมดจริงๆเลย หรือข้างในมันพังจริงๆตัวถังรองรับไม่ได้แล้วเนี่ยเนี่ย ก็ <laughs> จำเริญจำเริญไป <laughs> นี่นะ ซึ่งการรักษาโรคของหลวงปู่นั้นท่านจะให้เขียนชื่อ และการโรคลงในกระดาษรายงาน ใครป่วยเป็นโรคอะไรอะไรมีหน้าที่อย่างเดียวเขียนให้หมด ท่านก็ รับมาตอนที่ท่านรับแขกนี่นะจ๊ะ จากนั้นก็รวบรวมส่งเข้าโรงงานทำวิชา แต่ที่พระเดชคุณหลวงปู่ท่านจะกลั่นแก้ โรคภัยไข้เจ็บนี้แล้วก็คุมบุญให้ ได้สั่งให้ทั้งพระและก็แม่ชีที่ทำวิชาช่วยกันแก้ไขโรคภัยไข้เจ็บให้คือท่านจะแก้ในระหว่างทาง ที่ปราบมาร ตามทันไหมจ๊ะ ซึ่งการแก้โรคของหลวงปู่นั้นท่านจะให้คนป่วยนั่งสมาธิ ให้ต้องสัมมาอรหัง ปฏิบัติธรรมอย่างจริงจังไปพร้อมๆกันด้วย นี่นะเพื่อถ้า ถ้าหมดอายุขัยก็จะได้ไปดีเพราะจิตผ่องใส ตามทันไหมจ๊ะ ถ้าคนป่วยยอมนั่งสมาธิก็จะทำให้การแก้โรคท่านสำเร็จ ง่ายและเร็วขึ้น เพราะใจเนี่ยอยู่อย่างนี้ไม่ต้องไปบังคับกัน อย่างนี้นะ ก็สอดละเอียดแก้ แป๊บเดียวก็ได้ เปรียบเสมือนเป็นแผลจากการบาดเจ็บที่ขา หากคนไข้นั่งแกว่งขวาแกว่งแกว่งขาไปมาอยู่ตลอดเวลา หมอก็จะทำแผลได้ลำบาก ตรงข้ามหากคนไข้ทำขาอยู่นิ่งๆหมอก็จะทำแผลได้ โอ้เข้าใจเนาะ สะดวกรวดเร็วขึ้น ซึ่งการทำอย่างนี้ก็จะทำให้โรคที่เป็นอยู่หายเป็นอัศจรรย์ แถมคนป่วยหลายคนยังเข้าถึงธรรมะอีกด้วย คือสัมมาอรหังไปจงโง่เฮงนี่ นี่นะเออสดใสจนกระทั่ง ผู้มาเยี่ยมก็ไม่ทราบคนไหนป่วย <laughs> เฮ้คนไหนป่วยนะ คนที่ยืนอยู่แล้วคนที่นอนอยู่ <laughs> เพราะคนที่นอนอยู่ปรากฏว่าหน้าตาใสนะ หลวงพ่อคะในช่วงที่หลวงปู่ท่านทำวิชาแก้โรคนั้นท่านก็ได้ทดลองเลยจ้ะท่านก็ นักวิทยาศาสตร์กันทดลอง นำคนป่วยหนักสองคน คือคนหนึ่งเป็นวัณโรคนี่นะจ๊ะ อีกคนหนึ่งเป็นโรคเรื้อน ซึ่งในสมัยนั้นทั้งสองโรคนี้เป็นโรคร้ายแรงที่สังคมรังเกียจมากแถมไม่มีทางรักษาหาย แต่สุดท้ายพระเดชคุณหลวงปู่ก็ใช้วิชาธรรมกายรักษาจนหายขาดเป็นอัศจรรย์ และนับตั้งแต่นั้นมากิตติศัพท์ เรื่องการรักษาโรคของพระเดชคุณหลวงปู่ก็เลื่องลือกระจายกระจายไปอย่างรวดเร็ว จนทำให้มีคนสนใจเข้ามาปฏิบัติธรรมที่วัดปากน้ำภาษีเจริญเป็นจำนวนมาก อย่างเช่นกรณีของคุณชัดวณิเกียรติ เป็นโรคเรื้อนที่ไปรักษามากี่หมอกี่หมอก็ไม่หาย จึงคิดจะเปลี่ยนใจไปนับถือศาสนาอื่น เพราะมีคนบอกว่าถ้าเปลี่ยนไปนับถือศาสนานี้แล้วจะหาย แต่ก็โชคดีค่ะ ที่ช่วงนั้นคนชัดได้เดินทางมาหาพระเดชคุณหลวงปู่ก่อน ซึ่งพอท่านเห็นก็บอกว่าไม่ต้องไปทำอะไร แค่โรคเรื้อนเนี่ยไม่ต้องหรอก ไปสัมมาอรหังไป เดี๋ยวก็หาย นี่จ้ะ และสุดท้ายก็หายจริงๆนี่จ้ะพระเดชคุณหลวงปู่ท่านทำวิชาแก้โรคให้ พร้อมกับการที่คุณชัดได้หันมานั่งสมาธิปฏิบัติธรรมไปพร้อมกันด้วยนี่นะจ๊ะ แต่เรื่องการทำวิชารักษาโรคหลวงปู่ยังไม่จบเพียงแค่นี้นะคะ เพราะนอกจากท่านจะทำวิชารักษาโรคได้หายเป็นอัศจรรย์อย่างเหลือเชื่อแล้ว ท่านยังก้าวขึ้นสู่ขั้นระดับสูงมากไปกว่านั้นอีก คือ ท่านศึกษาค้นคว้าวิชาชุบชีวิต เหมือนกิ่งไม้ที่แห้งเนี่ยชุบให้มัน สดใสขึ้นมา โดยการทำให้คนตายฟื้นขึ้นมาใหม่ อันนี้ท่านทดลองแล้วนะจ๊ะ ซึ่งเรื่องราวจะตื่นเต้นอัศจรรย์ขนาดไหนและจะทำสำเร็จหรือไม่นั้น ก็ต้องติดตามวันจันทร์จ้ะ กระดาษหมดนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรร่มทำจ้ะ นี่หนอ